ช่วงนี้มีข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงการเงินการลงทุนมาฝากกันเยอะเลยนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่ธนาคารไทยพาณิชย์กันดีกว่าครับ ล่าสุดได้มีการคว้ารางวัลสุดยอดองค์กรบริหารคนดีเด่นนะครับ People Management Award สองพันยี่สิบสอง ครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ รับรางวัลสุดยอดองค์กรบริหารคนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หรือรางวัล People Management Award สองพันยี่สิบสอง ในสาขา The Best Learning and Development นะครับ ระดับ Advanced ซึ่งจัดโดยสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทย หรือว่า พี แมท ครับ เพื่อแสดงความชื่นชมองค์กรที่มีส่วนในการสร้างสรรค์คุณค่างานพัฒนาบุคลากรได้อย่างไม่มีขีดจำกัด พร้อมกับการบริหารองค์กรเพื่อสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากดรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้มอบรางวัล โดยมีนายวรวัฒน์สุวคน รองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานทรัพยากรบุคคลของธนาคารไทยพาณิชย์พร้อมทีมงานร่วมรับรางวัล นายวรวัฒน์สุวคนนะครับ รองผู้จัดการใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มงานทรัพยากรบุคคลของธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่าในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา เอส ซี บี Academy ครับได้เริ่มโครงการในการพัฒนาบุคลากรหลายโครงการ ทั้งพัฒนาพนักงานภายในและประชาชนทั่วไปเพื่อปรับเปลี่ยนและพัฒนาทั้งชุดความคิดความรู้และทักษะให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เอส ซี บี Academy จึงเป็นศูนย์กลางของการสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในองค์กรที่มีความสามารถในการสร้างทักษะใหม่ๆ ดูแลเรื่องการ Reskill Upskill ให้พนักงาน และช่วยพัฒนาศักยภาพที่มีอยู่เดิม สร้างการเรียนรู้ให้สามารถตอบโจทย์ธุรกิจด้วยความยั่งยืน และรักษาพนักงานให้เติบโตไปด้วยกันภายใต้สภาพการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลก ดังนั้นการได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของธนาคารไทยพาณิชย์ในการพัฒนาสร้างทักษะความรู้ที่พนักงานในองค์กรสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าไลฟ์สไตล์นะครับ โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของชีวิตในทุกด้านของพนักงานเพื่อให้สามารถทดลองและพัฒนาตนเองได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เป็นองค์กรที่น่าทำงานแห่งหนึ่ง ที่มีความใส่ใจในการสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงานให้น่าอยู่และมีความสุขครับ
ถือเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจเลยนะคะ ในการพัฒนาทักษะให้กับพนักงาน และก็เพื่อมุ่งเป้าในการตอบโจทย์การให้บริการกับลูกค้าละค่ะ